วันนี้นะคะจัดนี่เลยค่ะ ของร้อยนะคะตำ ตำทะเลนี่เห็นไหมคะ มีปูกันอืมปูร้อยๆมีห้อยด้วย มีห้อยแครง นะคะมีปู อืม กุ้งค่ะกุ้งนี่กุ้ง กุ้งแซ่บๆนะคะ กุ้งสดๆตำทะเลสดๆเลยค่ะชิมกุ้งก่อนนะ อืม อ่าไม่ต้องกินนะคะ เก็บไว้ฮะ อืม นี่ปูกัน ร้อยค่ะร้อยร้อยร้อยอืม โอ้ย ของร้อยเพค่ะ นี่นี่นี่ อ่าร้อยอย่างงูแซ่บแซ่บทะลวงตูดเลยค่ะ อืมแซ่บทะลวงตูดเลยค่ะอะไรนั่นพริกพริกพริกตำพริกไปตำเลยค่ะอืมน่าร่อยเกิน ค่ะ อืมอืมอืม เลย ร้อยร้อยร้อยอืมต้มเน่าต้มเน่า ต้มเน่าก็ร้อยแก อืม อ้ายโอ้ยเดี๋ยวเด้ง อ้ายมากินกันตามากินมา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 กินเลยร้อยจังหู